ดงเด้งดงเด้งดง
หลานไม่กลัวเลยว่ะเบล
ครับ
เฮ้ย
ไอ้หนุ่ม
ไอ้น้อง
เหมือนเราเคยเจอกันมาก่อน แต่ไม่มีโอกาส ที่จะได้คุยกัน
เอาเปล่า
เฮ้ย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 
ชื่ออะไรวะ
ชื่อสิงห์ไพร ชื่อสิงห์ไพรเว้ย
<laughs> ชื่อสิงห์ไพรเหรอ นี่
โอ้ยยิบหายบอกดังไว้
ก็บอก
มึงก็กระซิบมันเจ้ แม่งเอ้ยโมโหอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ยสไปเดอร์แมน ดองแจงดองแจงดองแจงดองอาแจงนอนี่นาผัว
แหมซิกแพค โด่งดีจังเลย
อ่าคนอะไรข้างหน้าข้างหลังเท่ากันเลย
อาภัพฮะ
ไอ้หนุ่มสิงห์ไพร เราจำได้ ว่าเอง เป็นคนช่วยนาตยา ไปต่อหน้าต่อตากูมินทา ส่งตัวนาตยามาเดี๋ยวนี้
นาตยาไหนอ่ะเราไม่รู้จัก
อย่าปากแข็งเลย
เราไม่ได้ปากแข็ง
มึงก็พูดใส่ไมค์เลยก็ได้มึงพูดดังขนาดเนี้ย
คนข้างหลังไม่ได้ยินหรอก
ถ้าไม่อยากตาย ส่งตัวนาตยามาเดี๋ยวนี้
เราไม่ส่ง
ถ้าอย่างนั้นก็เตรียมตัวตายได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งรอก่อนก่อนสิวะ
เฮ้ยนี่หรือไอ้สิงห์ไพร กูจำมึงได้ติดตา มึงช่วยเหลือ อีนาตยาเหมือนมึง มาท้ามายั่ว
มึงถามถึง นาตยา มึงถามมา กูไม่บอกให้เราเหมือนมา จนตอก
ส่งตัวนาตยามา
แต่ขอตอบว่าไม่กลัว
บอกมา
เอานาตยา
ไม่บอก เราไม่รู้จัก
ไปไว้ไหน
มึงข้างนู้น
มึงจงให้ความจริง วันนี้เสือ จะปราบสิง ให้เป็นลิงไต่รวง กูจำมึงได้ติดตา วันนี้ได้มา เจอตัว
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าว จัดการไปเลยสิงห์ไพร
ข่มมันก่อนเดี๋ยวมันโตแล้วมันไม่กลัวเรา
เออ
สองตัวนี้ตยามา
เอ๊ะจริงเข้ามาสิวะ
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
อ้าว
เอาละครับ ตอนนี้หนุ่มสิงห์ไพรพยายามหนีสู้พลางหนีพลาง
ไม่รู้ป่านนี้พี่สิงห์ไพรอยู่ไหน
ส่วนหน้าครับ มาไร
แล้ว ตามพี่สิงห์ไพรไม่ทันแล้ว อยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ช่วยด้วยเอาเฮ้
เฮ้ย พี่สิงห์ไพรไปแล้ว
ยิ่งดึกยิ่งสนุกครับพี่น้อง
เฮ้ย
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 เอา เฮ้ย
เฮ้ย
วางยาชีวิต ทำให้เจ้าหนุ่มสิงห์ไพร โอ้โหหนีไปได้
แหม รีบยังไวเลย
ไปแล้ว
บอกให้ไปก็ไป โอ้
ช่างสวยแท้
โอ้ยแท้ โอ้ โอ้
งามแท้
แท้ โอ้ย I love you วัน
เสียงมันไปกองอยู่ที่ไหนหมดแล้วพวกคุณ
ไม่รู้เหมือนกันนะสงสัยหลอดเสียอักเสบไปแล้ว
ประกาศครับผม3ขอขวดดอเด็ก3480ขยับรถด้วยครับรถแม่ค้าจะลงของครับ เฮ้ยรถสไปเดอร์แมนหรือเปล่าสไปเดอร์แมนจริง
พอแล้วพี่เบียดกันออดแอดออดแอดเลย
อะไรวะอะไรเบียดวะ
ไม่ไหวแล้วฮะ
ตายแล้ว
ใหญ่มันเบียด
นี่พวกคุณทั้งหมดเป็นใครเนี่ยฮะฉันไม่เคยหน้าค่าตาพวกคุณมาก่อนเลยอ๋อใช่สิแสดงว่าคุณเขาไม่ใช่หน่วยย่าบ้านนี้ที่ความมีความหมายและข้ามสิ่งภัยแบบนี้นี่ฉันจะบอกอะไรให้พี่ใส่พี่ชายของฉันเป็นพี่ชายลูกฉันดังมากที่สุดในสามโลกแม่จะเลี้ยงมาอยู่ไม่ไต่ไรก็ไม่ตอมถ้าคุณมายุ่งกับพี่ชายเด็กก็คุณจะฆ่า
ใช่ ถูก
โอ๊
ส่งไม่ทัน
ย หายใจตรงไหนเนี่ย
ใครเนี่ย อ๋อขอโทษ
มองเห็นแล้ว
อ๋อ
ถอดเอาหน้าออกมาเนี่ย
เออ
ครับ
ขอโทษไม่รู้ไง ว่ามันมีแว่นเนี่ย
มันมองไม่เห็นขอบคุณครับ
อ๋อ อ่ะ
แต่คนเขาจะได้เห็นนะถอดมาสิ
เออ
เด้อนั่นแหละ
เอาไม่ออกอะ
ไม่ออกแล้ว
ทำไมอะ
ทำไม
ไม่รู้
ก็บอกดึงผิด
ดึงสันหลวนไปแล้ว
ลิเกยังไม่เลิกเลยลบหน้าทำไมเนี่ย
นี่คุณเป็นใคร
ไหนลบหน้า
เนี่ย
หัวหน้าเหม็นน่ะ
เอา
ของตัวเองน่ะ
เหม็นน่ะ
นี่คุณเป็นใคร
จัดการสิ
แล้วคุณมาพูดไม่หยุดเลยหายใจตรงไหนเนี่ย
ฉันเพื่อนเล่นคุณด้วยเหรอ
ก็เป็นเพื่อนให้เล่นได้ไหมล่ะ
ไม่เป็น
ไม่เป็นก็ไม่เป็นเด้
ตลกเหรอ
อ้าวเห็นเป็นพระเอกไง
เขาล้อเลียนฉัน
อุ้ยล้อเลียนเหรอล้อเลียนเหรอกล้าดีไงฮะกล้าดีไงมาล้อเลียนน้องสาวถ้าน้องสาวฉันไม่มีใครมาล้อเลียนได้
ไปเร็ว
เพราะว่า
มึงเป็นใครฮะฮะมึงถือว่ามึงเป็นใครฮะมึงมาล้อเลียนน้องกูขนาดเนี้ยมึงไม่ได้นะมึงจะบอกมึงทำอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะว่าน้อง
แต่คือ คุณครับ หุบปาก
ไอ้เหี้ย
อุ้ย
ไอ้แบล ไอ้คนเนี้ย
อะไรป้า
ถีบขวดซะด้วย
มันเกือบโดนหัวกูเนี่ยมึงเนี่ยเดี๋ยว
ขอโทษนะครับ